สบายดีพี่น้องวันนี้ก็มายาม แม่อยู่กำเด้อพี่น้องแหม แต่สั่งแต่คุณน้อยพี่น้องเอ้ยผู้หญิง น้องเบลเบลลี่ เอลลี่ เอลลี่
สมหูชื่อไม่ใหญ่เบ้า
นางสมหูบ่
ชื่อลิ้นนะสมหู
แม่อยู่กำพี่น้องจ้อยแท้แม่อยู่กำกันนะสาวนอมสิปั่นต้อนให้ซะนี่ ปั่นจากเช้าต้นนี่ อันนี้ก็แม่นหม้ออาบน้ำเนาะอันนี้เนาะเพิ่นอยู่อันนั้นเอาอยู่เตา
ถ่าน
อยู่เตาถ่านพี่น้อง
อย่าง
สาวนอมบ่ได้เมื่อซ้ำเนาะพี่น้องเอ้ยเมืองเวียงค่ะ พอไอ้บิ่มถึกรวมสามมื้อผู้จนฮอดวันที่สิบห้า แล้ววันที่สิบห้าพุ่นล่ะจังสิเมื่อ อันนี้ก็ อันนี้หม้อน้ำกินเนาะอืมหอมใช่ไหม อันนี้ตัวนี้ละ อันนั้นแล้วบ่ เอาไว้ผังเผาเผาต้มอันนั้นเนาะ อ้อยพื้นก็คัก น้ำมันก็หอมไหมก็เห็นนะแม่
อืม อืม
แม่ เต่าก็อยากไปเพราะเต่าแล้วพี่น้อง
เอายังมือเดียว
แม่แหละ แม่แหละ
สบายดีพี่น้องมาเบิ่งแม่อยู่คำเด้อ
แม่แหละพามาพี่น้อง พาเบิ่งคนน้อย ก็พี่น้องอย่างนี้แหละพี่น้อง สาวน้องหาก็มาเบิ่งบ่มีเวลามาน้องบีมก็ไข้หากะเศร้า ยาย มาเผาหลานบ่ อันนี้ก็เขาเจ้ามาเยี่ยมแม่อยู่กำพี่น้อง อันนี้ก็เฮือนคนเป็นพี่น้อง ผัวเพิ่นเป็นพี่น้องสาวนอมเพิ่นเป็นหลานไผ พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ทุ่งท่า ว่าข้าวก็จะปลูกข้าวอันนั้นก็จะปลูกผักมีคุย่างบ่พี่น้อง ผักวง ผักอีตูไทยผักแพรว ใบตองป้ามะกะถินแม่แล่ แม่มะกะถินแม่แล่ โอ้มะกะถินนะ อันนี้น้ำสร้างสมัยตะกี้นะนี่แหละพี่น้อง
แล้วมันก็ขายตัวนี้เช่ามันขายไม่พอไอ้คันหนึ่งหกพันกีบ
คนยังใช้อยู่ ของน้ำสร้าง โอ้ย
นั่นแหละขายตัวทุนยังว่า
ป้ามาจะใช่แม่มากะถินโบ
ที่บ้านเฉิงมันบ่มีนะ
ป้าอื้อถึงซาดา
มันบ่มีไม่บายแม่น เออ
ไปซ้ออะไรอาจารย์บาบัดนะ
บ้านสิเลยมันบ่มีคนพักกระตูโชดเฮือนลาว
อันนี้ก็จักสานพี่น้องเพิ่นให้ขาย อาชีพเพิ่นนะนี่
ไอ้วงก็มันเกี่ยวข้าว
แม่อยู่กำเพิ่นก็ให้ต่ำหุ่งพี่น้องสู้กินว่าซั่น สะน้อมจะเป็นผู้ลงมือแม่แลเป็นผู้พัก เออ หงเหลืองว่าซั่นเพิ่นมักหงเหลืองพุ่นว่าสาวนอมบ่มักปานใดสาวนอมหงเหลืองตำพี่น้องสาวนอมสิเอาใส่แขนมาให้แม่ตู้นี่มัดแขนให้นี่กะเพิ่นเป็นเอื้อยของพ่อตู้สาวนอม
งามก็ใช่
งาม
เพิ่นได้อายุร้อยปลายปีแล้วพี่น้องร้อยสองปีร้อยกับสองสองเดือน
สองปีว่ะสอง
เออร้อยกับสองปีว่าเพชร <laughs> แม่ตู้อันนี้มาแขนให้เฮาแน่เธอหาอายุยืนคือเจ้านี่
นี่คือเรา
ยังสดยังใสอยู่เลยเนาะ
ไปเราคนนี้
ลาวค่ะยังไปเฒ่าค่ะ แต่ว่าหูบ่อยากได้ยินปานใดพี่น้องเอ้ย
ไปกองไปแกล้งย่างมันสบาย
โอ้แม่อยู่กรรมมานะ
กันหนาว ตื่นมื้อเช้ามาแล้วหนาว
อ่าเพิ่นหนาวแล้วเพิ่นว้าวค่ะเพิ่นว่าตื่นมื้อเช้ามาพี่น้อง พี่น้องตำบักหุ่งบัดนี้มาแล้ว ขนมขนมจีนใส่บัดนี้
แล้วกับคุณยังไล่ไล่ล่างโบ ล่างเสีย
โจยัว ข้าวปุ้นจักบ่เคยล้างชื่ออะ
อืม
อืม
เลย
ข้าวต่ำละล้างได้อยู่นี่เฮาห้าม
อืมมาลองคุณให้นะ
อืมเอาไป
ว่าคุณเอากัน
อืมพี่น้องผักหำ
แล่แล่อยู่ ขอน้ำแน่
มีครบเบิด
เลย
ผักกระถิน
ไม่ใช่บะโมะสิ ให้ว่าสิเจ้าเคี่ยวมากสองคำสามคำก็เผ็ดละ
พี่น้อง
เผ็ดคือเบิกอะ บุเพชรมันที่อยู่ได้บอกนี่บ่ต่อบักเพชร
อืมแซ่บแซ่บ
โดยโดยโดย
สานกระต้าพี่น้อง อาชีพนี้เป็นอาชีพหนึ่งที่สุจริตแล้วก็อาชีพที่มั่นคง กินได้ตลอดชีวิต
ดีได้ทำมันยังเล็กก็ได้ไม่สองหม้อละ
มีแต่ล่างอะไรมาเบิ่งค่อยสานเป็นหมู่ค่อยแต่ละมือค่อยสานกระต้าค่อยสารไปขายเครื่อง
อืม อืม
โอ้ยลูกค่อยเหงานอนบ้านเมืองเลย
หมูนอนละซึ้งละ
มาพี่มาแม่เอานั่งนั่งตักเบิ่ง
หมูนอนละ
แม่นั่งตักเบิ่งแม่นั่งตักเบิ่ง
จับซอซ่าให้เบิ่งเลย
เออสานนี้เนาะ สานไปสานไปมันฮักแน่นบ่
อืม
อ๋อมันคัดเดี่ยวคือบ้าที่อีนี่
อืม
ไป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 มันก็คัดเดี่ยวแหละ มันก็แน่น ตัวนั้นคัดตัวนี้คัด
เออ
อืมจอบแก้ก็มีเนาะวันนี้เนาะ มีห้องจอบแก้เนาะ
คักแท้
สมัครแล้วบ่คอย สมัครแล้วบ่
คนน้อยเขาสมัครบ่เบิ่งคนน้อยก่อน น้องแอลลี่ พี่น้อง แต่สั่งเด้ แต่สั่งเด้ ได้จากมือละสิบสองมือบ่
สิบสามสี่มื้อแลงเลย
สิบสาม แม่ก็ได้ลูกก็สมแม่แหล้วพี่น้อง คนจ่อย
นึงมันเมื่อฮอตก็
หาสิกิโดนทางมันเรื่องล่ะ คือผัวเฮาอะไรเมื่อ เมื่อคือเดียวอะไรแป๊บเดียวหนึ่งฮอดแล้ว เขาเรื่องล่ะครับเที่ยวดู
พอตัวอยู่เฉย
จะโหล
มันก็ยังแป๊บเดียวเนาะ
อืม
พอได้เราขับรถใหญ่มา
ขับรถใหญ่อะไรมา
จริงๆนอนนั่นเขาให้จะเทื่อเราบ่พลอย
เออ
จะสู้ให้นะวะ
ไม่ให้ตัว
เฮ็ดเดี๋ยวเจ้าจังกะได้ซะว่ามันสิโพกระตาหน่อยหนึ่ง
ไม่ให้แหละกลางคืนที่ทางนอนแม่วะ
เทกเอาได้
เอาเข้ามาเชื่อมาเกี่ยวเกี่ยวก็ยังมาบอกค่ะ
เออ มีบ่ของ YouTube แท็กเหรอวะ
อืม
เออ
เขาจะได้มาเกี่ยว เขายังหากกันที่อ้อยกบ
อื มอย่างนี้เนาะ
เอากันดีนะ
ก้นมันนะนะ
พ่อมามาไปดิให้มาบาไปกินข้าวไปตู้ที่พุ่น
อืม
น่าจะเงินดีละ
คนไม่ไปนะ น้ำฮ้อนมาสันจ้าปีนี้ น้อยไป เออ
ชนะละ
ใช่กินนี่
เมื่อกันตักไว้นะฮั่นกินแล้วบ่ซะ
ขอทานใช่แล้ว
ไม่ใหญ่กินเรื่องมั้ง
ไม่ใหญ่กินเบิดแล้ว
โอ้ ไวแต่แท้เนาะ
แล้วกิน
มาลังเทื่อนี่แล้วเราถามเราแล้วอยากกิน
แล้วกินน้ำฮ้อนนะ
อืม เรากินได้ดีนะแต่สุขภาพเราจะแข็งแรง
กินบกแค่
มันหูเลย
เย่เพื่องอันกินกะแค่
อืม
กินแล้วก็แจ๊ะแจ๊ะเลย
แต่เวียนไปเอาสี่สิบพัน
น้องมันเป็นกระเตะละ เออคักเทเนาะวันนี้เนาะดึงไปเลยเนาะ ดึงไปให้มันตรงเดียว
กันยาได้นะปอกนาปี
เขาใส่แม่ใส่นาแซงคือเดียว
บ่ได้เข้า
ข้าวเขาหน่อยเนาะเอาใส่ใส่ข้าวหลายได้กินหลาย
ตีกินเอาให้พวกแน่ตีให้ไม่เท่าเอาให้แน่นี่แหละค่ะสอง
เฮ็ดที่บ่ได้บ่อีพอ
แล้วก็ยามแล้ว
หึ
เฮ็ดที่บ่ได้บ่
หอมอยู่
เข้าได้สำนี้เลยนะ
อื
เขานะเทงามนี้
ม
ลองไปเขา
เขากินเมื่อไรเขาโต เอาเมื่อไร
เออเป็นตา
เขาใหม่นะ
อันนั้นเนาะคักเนาะ
เขาใหม่
ซื้อมาใหม่แล้วบ่ตั้งแต่มื้อนะ
บ่แลกันพันไม่ได้เฮ็ดเลย
เออ
โอ้ย
ว่าเอ้ยสิว่าเฮ็ดคู่มือ
ไปปากซีมามาลี
เขาเอ้ยสูงว้าว
ได้เท่าละน้อยอะไรแล้วก็มีแนวเฮ็ดก็ไปแหละ
เฮ้ย สูบแน่โบ
อืม
ก็บ่โสด
มันได้เฮ็ดเลย แต่ตัวเห็นค่ะก็เห็นด้วยดีเลย
อีนกอีเนกอีนกอีเนกพุ่นน่ะเนาะ
อืม
โอ้ไปมาค่ะลงไปนี่มา เก็บโสดบ่โสดเลยเรามาลิ้น
พายดะดะวันพาไปลิ้นโบ
คักเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจักสานคักแท้
โอ้เมื่อแล้วมาพาไปเมื่อ
คนจองขนาดพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะสานบ่ทันผู้เดียวเพิ่นสาน
มาถึง
ไปกินลาบเท้า
เบิดบ้านท่าเดือจองไว้พี่น้องเอ้ย
คือว่าละ
อืม
ผู้นั้นผู้นี้
โอ้แหว
งานเบิ่งกับ
พี่น้อง
ไอ้ป่านในบ้าน
เจ้
พี่น้องเพิ่นเอาเว้าใหม่ดูเว้าใหม่ดูฮะ
ที่ป่านในถาม ตัวใหญ่ซ้ำนี่แหละนี่คุณเอาของตัวน้อยแล้วให้
<laughs> เพิ่นเว้านำโทรศัพท์จับเจ๊เอาซะยังให้มันขึ้นมาพี่น้องเอ้ย
อ้างไอ้
ตะโปอะ
แล้วขี้ตัวน้อยๆนึงวะ ไปเป็นกบกับบักโต ไปแล้วเขาเป็นน้ำหน้าเขาท่วมจุ่ม
บัดนี้ก็เอาขึ้นแน่เนาะบัดนี้ เรียบร้อยแล้ววะ
มาได้กบ ไปใส่กับบักโตมานี่ตอนที่บักลี่มีพาไปบักลี่บ่ไป
เอ ออันนี้เนาะสาร
โทรหาบักลี่
สารเนาะอันนี้เนาะ
ไปชวนโตไปมาเป็นหมู่
คัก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 
คอยบอกเลย
เมื่อกันเด้อพี่น้องวันนี้ค่ะ
ก็บอก
เมื่อกันเด้อเอ้ยเด้อ อันนี้เอ้ยเมื่อกันเด้อมื้อหน้าสิมาหาใหม่อีก
คืนนี่ไปคืนนี่จนเลิกมาไปบ่ไปกัน
เออ
คืนนี่ไปไปต่อ
สบายดีพี่น้องสำหรับคลิปนี้สนอมกะบ๊ายบายสบายดีแล้วก็ลากันเด้อจ้าขอขอบใจหลายๆเด้อพี่พาประกันใดกะไม่เมื่อซ้ำพี่น้องเอ้ยเวียงกันไหนพ่อไอ้บีมเพิ่นค่ารวมสามมื้อ
มาถามตัว
บ๊ายบายขอขอบใจ